สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อพาลงทงลงทา หาแหย่ไข่มดแดงเด้อจ้าเด้อไป พี่น้อง
สวัสดีครับ
รุ่นมึงยายกับตา
ประมาณ ติดตามยายนะจ้ากับยายนะเด้อพี่น้องเลย
<laughs> ไป แฟนคลับสุผู้สุคนเขามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยาย สุผู้สุคนในเด้อจ้าเด้อ กินของสูงก่อนมื้อนี้ แหย่ไข่มดแดง เด้อจ้าเด้อ ไป โอ้ เอองัว พี่น้องงัวถึกเตใหญ่ มื้อนี้วันที่ยี่สิบเด้อจ้าเด้อไป วันที่ยี่สิบ เดือนเมษา เนาะจ้าเนาะ ไปลุ้นเบิ่งหมานหมานนี่เด้อ จ้ากะหา แหย่มดแดงนี่แหละใกล้ๆ แถวใกล้ๆนี่แหละจ้าแถวบ้านให้มันมันนี่เด้อปูแหกหญ้าแหกก็ได้ โพ่นนี่ปูแหกหญ้าแหก เออ ให้มันมันแหน่ให้มีไข่ๆหลายๆแหน่ จะได้กะ ยายเห็นหยังกับเบิ่งยายแหน่เด้อแฟนคลับสุผู้สุคนเอ้ย อ๋อ รุ่นเบิ่ง จักจะไปทางไหนเนาะทางฮ้อนก็ฮ้อน เออ สวยมากนี่พี่น้องเอ้ยจะแม่นมันหอนแห้ง แดดก็แดดเออ จะได้นอนนั่นแน่น่ะ อ๋อ มีบ่ละเท้าไข่บ่ เออเอาหาไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตไม่สิ้นเฮาก็ต้องดิ้นกันหา ชีวิตไม่สิ้นต้องดิ้นหากินหาอยากไปเรื่อยๆเลยเนาะจ้าเนาะ ไปลุย เออ โอ้โอ้ จังไหนเท้าจังไหนเท้า มีบ่ละเท้า อ๋อ นี่พี่น้อง ยายบ่ฮู้ซูมให้เบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย
ห้างน้อยๆไทยละปอกละแป๊ก
อืม อืมอืม อ่า มื้อนี้ยายออกแต่เช้าเด้อเด้อจ้าเด้อ มันบ่คือในภูในเขาในภูในเขามีแต่หังใหญ่ๆเนาะเฒ่า ปะเออในโขงในป่านี่ปะเลาะ มีแต่หังน้อยๆกำลังออกปอกแอกแปก อืม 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 นั่นตรงๆแน่อยู่เนาะจ้าเนาะ เออเห็นบ่ อืม
ก้อยนั่น
เกยหลุดออก โอ้ย อืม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  อืมอืม มาเทมาเทเบิ่ง อู้นี่พี่น้องอู้ยครบ หอนหูคอพี่เนาะนี่
ครบยังอ่ะ
ครบคอ อ้อลองเทเบิ่งวันนี้เช้า อืมมีบ่มีกระลุนเลย อ่าพี่น้องนี่ไข่ใหญ่อยู่เนาะจ้าเนาะ อืม ขอลงให้หมด นั่น ยังบ่ทันหมดอยู่ นี่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้องยายบ่ฮู้ซูม สวัสดีจ้า ยายลงน้ำก่อน ยายหิวน้ำหิวน้ำดีดีเด้อเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย มันแดดแล้วมัน มันแดดแล้วมันกินแต่น้ำ ตากโอ้เอาพี่น้องเนาะ ไปจะได้กะหุ่นตาทองยังแงอยู่ ยายลงน้ำก่อน <laughs> ย่างไปเรื่อยๆ พี่น้อง
ถือบ่เนาะ ถือก็วิ่งควานบ่เนาะ
เอออย่าเหี่ยวลูกโขบโขบอยู่พี่น้องเบิ่งอุ้ยแม่มัน ปาดบักม่วงบาดบักม่วงบาดดกกระดกพี่น้องเอ้ย เขาอยู่เถาเออเขาน้อย โอ้แม่มันเหี่ยวหมดสิเถาเอ้ย เบิ่งพี่น้อง เออ เฮียเฮียโผบโผบเลยพี่น้องเอ้ย
ไม่ก็ได้ ดีดปั๊บ
เฮียอีกพี่น้องมีเด็ดเฮียเฮียเลย ตีแตกเออ เออเออ เสียวพื้นไทยนา เออ
รถแล่น
ยัง ไปปืดเจ้า เออ ไปเที่ยวก็ไปยังไม่เฮีย เออ
เนี่ยดอก
เอาเอาถึงบ่แล้วน่ะเอา เอา เอาตีลง อืม ถือบ่นอเฮียเฮียนั่นคู่ลงหมด
ถือ
ตีไป
ก็ถือ ใจหรอก มีแต่หลายหมด
มานมานอยู่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นี่ นั่นปืด โคลงเท่าโคลง นี่มานมานนั่นไหอุ้ยเฮียเฮีย เอาเคาะก็เดินก็เออน่ะเออน่ะ เคาะลง
อุ้ย
นี่โอ้ตกใจหมดตาทอง อุ้นเจ้าของหน้าเพิ่น ตีแห้งไว้เท่าเออ ให้มันมือลง
แห้งจะได้พ่อแม่มาทั้งเขา
ตี
แน่ๆ
ผู้มดจะเท่าอันนี้ดิ ไป แหย่ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง <coughs> โอ้ยขอตูดขอไปจ้ะ <coughs> มาอีกแล้วเด้อจ้า เอ้ยนี่พี่น้อง เท่เท่าเท่เปิด นี่พี่น้องได้มาอีกแล้ว เออหมานรัวๆไปเลยวันนี้ นี่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นั่น โคลงให้หมดเลยเท่าเออน่ะ นั่นเปิด โคลงเลย เห็นบ่พี่น้องเอออู้เหยียบเอาหนาม เหียติเนาะเท่า ใบมันออกน้ำบัดเออโอ้ย เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่โอ้ นี่ไข่มดแดง เล็กๆเขียวแข็งแจ้งขยานไข่ทำลายมันก็คู่กันมาทันที ใจสาหัสไป สัวเลย มีปีงก็มีเนาะ พ่อปุ่น ยายก็มาเก็บ อันนี้ซอย ยายก็มาเอา ยายก็มาเอาอันนี้ออกจาก คุเนาะจ้าเนาะพุ่น แกบ่ม่วงบ่ม่วงดกอยู่นั่น เอาไปดองไว้จะกินโดนๆ เท่ากับงามงาม อีกละจ้า
เด้อพี่น้องเด้อ บ่ให้ยายเบิ่งดอก
เออ โอ้ย
ยายละสาโพด
พี่น้อง เอ้ย
ปอมัน
ตีลงเท้าโอ้ยตัวนี้เท้า เออ เป็นกำลังเป็นไข่ใหญ่กับหยัง
เป็นนางพี่น้อง
เป็นนางกับ อันนี้เนาะเท้าเนาะ
เอง
ปีงมันเออ มานมานมานอยู่จ้า
เออ เอาย่อออกนี้ไปพี่น้อง
พี่น้อง ไม่ปีงมัน นี่
เดี๋ยวเอาลงเลยวะ
ปืด มานมานมานอยู่จ้า นั่น
ไข่ดีอยู่
อืม
นี่แต่ไข่อีหลีเลย
เออมีแต่อีหลีเลยพี่น้องเอ้ยนี่ เห็นว่ามันมัน
มากินไข่มดแดงเด้อพี่น้องเด้อ
กำลังแง
กำลังแง่ครบ
อาหารสั่นสูง
อาหารชั้นสูง นี่พี่น้องป
มื้อนี้กินสั้นืสูง
ด
เอออาหารป่า
เออ
นี่แหละเขาเรียกว่าไข่มดแดง
มันมัน เออ แจ๋วแจ๋ว พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆ บ่ เนี่ยบ่เห็นเรื่องเสาอือ อือ พูด เสียง เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นั่น นั่นแต่ท้องแง่อยู่ พูด เออ แตกแล้วที่เท่านั่น โอ้ เออ พี่น้องเปิดพุ่น เออ ไปเบิ่งไปเบิ่ง เอาลงมาเลยได้อจ้ามาเท้ามาเทบัดนี้ นี่ โอ้ยพี่น้องเอเลยอีกแล้วจ้าหมานหมานหมาน ไปไปไปเทเท้า
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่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 งหมานบ่น่ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่หมานหมานหมานอยู่จ้า นี่ หือเทเท้าเทปืดนี่ โอ้ยควบลงอื่น ตีลงบัดนี้เท้าตีลงปึ๊บ เออเอออุ้ย มาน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 จ้า อุ้ยขอโทษขออภัยจ้า โขบเอาออกจ้ะล่ะ อืมโอ้โอ้นั่นนี่บอนี่เออคอยก็โขบปืดเห็นบ่พี่น้อง อืม เอ๊ะมาแต่ทางไหนนอน
โอ้ยมาแต่ตั้งคุณ
อ่านี่พี่น้อง เห็นบ่มานมานมานมาแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว อือพี่ลงปืด
ตั้งพี่ตั้งพี่ตั้งพี่
อืออือเนี่ยบ่เห็น
เผาด้วยพี่น้องโอ้เผาเนี่ยมันครบ
เออ เออนั่นเห็นบ่พี่น้อง เฮิดพี่น้อง เห็นบ่นี่ เบิ่งเบิ่งไกลๆด้วยจ้า เออ อู้หลายหั่งอยู่ตัวไข่บ่ละเท้าหั่งนี่ น้อง หั่งไงหั่ง หั่งนี่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ให้ได้เป็นถ้วยเลยเด้อ เออ มีจังหั่งวะสองหั่งสามหั่งโอ้ย
ยายทายเป็นแต่ห้างเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
ตอนเฮียลงยายบ่ฮู้จู้ให้เบิ่ง
บ่หูจูนให้เบิ่งตาทองว่ะ ตีออกแห้งๆเท่าตีแห้งๆเอื้อน่ะ ตีให้แตกเลยเอื้อเออ
มือกินของสูงอย่างขนาดเลยพี่น้อง
อ๋อ แง่ขึ้นไปเทิงๆอีกเท่าอันนึง แตกแล้วทั้งใต้ยังทั้งเทิงเออ
จังไดก็แตกเมื่อ
เออ
เหลือ
นี่
เพราะว่าตั้งครึ่งก็ต้องคูลงมาใต้
นะ เออเฮีย
เพราะว่าที่ใต้แล้ว
เออ จะได้นอนจ้ะ เท้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บบัง เบิ่งห้างนี่ได้จ้าเด้อ
มันเป็นหยังจะมัน
เคาะเคาะลงทีละ
มันบ่ลง
เคาะลงเออ
มันบ่ลง
นะเออหูจะสะเละก็จะไม่ใช่ครบเออ นี่ ปื๊ดนี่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  ขอลงเถอะเออ โอ้ยนี่หมานหมานหมาน เออ เอาตีเอาลงทีละ เอาลงก่อนค่อย
ได้หมดเปื่อนครบเนาะ พี่น้องเนาะ
เออ ไปไปไปห้างไหม ยังอีกสองห้างมันจะได้แย่เนาะเถาได้เถา เออเออมันครบ พี่น้อง ต้นนี้บ่ใครฮะใหญ่เนาะเถาเนาะ มันเป็นในต้นคือกัน เออ
บ่ไข่
เออ
บ่ไข่ก็แย่คือเก่า เอาคือเก่า เต็มห้างคือเก่า
อันนั้นเห็นบ่
จะตูนกา
มีอยู่ไข่ใหญ่อยู่มันเป็นในอันนี้คือกันโอ้ยพี่น้อง นี่มันเป็นในห้างโอ้ยห้างนี่ใหญ่ ไข่ใหญ่ไข่ใหญ่ไข่ใหญ่ มามาแล้วจ้ามาแล้ว นี่ เออพี่น้องนี่
อีหลีเลย
อีหลีเลยพี่น้อง เอาคู่ลงให้มันเลยเท่า เอื้อน่ะเอื้อน่ะแม่มันนำเอื้อน่ะ
มาขู่สีขวมได้ขู่สีขวมได้
เออบ่ควมดอกนอนพี่น้องเอา เอานั่นเอา นี่ นี่พี่น้อง นั่น เออเออเออโอ้ยไหลเข้ามาหาข่อย ไหลเข้ามาหาข่อยนี่เออพี่น้องได้หลายอยู่ ไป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  เออไป หาไปเรื่อยๆอยู่พี่น้อง สอง นั่นอู้ตัวนี้ไข่น้อยแต่
ไข่บ่ทันตื่นแห้งพี่น้อง
ไข่บ่ตึมมันวังหนึ่งนี่มันกว่ามันสิตึมมันอยู่ในอันนี้เนาะเถา อยู่ในสระน้ำนี่ตัวนี้ ตัวนี้อยู่หิมทาง มานมานอยู่จ้ามานอยู่
โอ้ยมันมันขบกูเนาะ พี่น้องเอ้ย
โอ้ยตัวนี้หน่อยก็โคตรเก็บเนาะเถา
ออกฮ้อน
เคาะลงทีละเออเออเฮียเออ
ออกฮ้อนอุ้ย ออกฮ้อนเมิด
ขันเฮียจะได้ตีกันอยู่เนาะพี่น้อง
เจ้าซี่
เออพี่น้องเห็นบ่นั่นเห็นบ่ได้หลายอยู่เนาะจ้าเนาะ
เปงมันพี่น้องทั้งเปงทั้ง
เออเห็นบ่นั่นเออ ไป ถึงแม่ปีงถึงอันนี้ ถึงบ่ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ยพ่อบ่อยๆยายบ่ได้ดูดออกไปนี่ยาย ค่ะน้ำบอกจับ โหนตาทอง แง่อยู่บน เดี๋ยวจะมาหลุดมึงตาทองมึงแง่ลงมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง อุ้ยตาทองมาลุนเป็นขาวๆอยู่ตาทองว่ะ อืม
แม่บ่เห็นพี่น้อง
เขามาละดูดออกมาละ นี่เงี้มาได้แล้วดูดออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย
น้ำ
เกาะ
กลัวจะบ่มีเครื่องเครื่องน้ำ จับเอามือ
นั่นพี่น้อง
ตัวนี้ขาวจั่ว
อุ้ยขาวจัวหน้าเจียเลยป้าดเถา ขาวงามเลยบ่มีแม่พ่อต่อเลยเนาะเถาเนาะ
จ้า
ปื๊ดพี่น้อง แม่มาคบตาตาทองว่ะ
นั่นทางหลังใส่อะไรอีกล่ะ
เอามาอีกแล้วพี่น้อง ปื๊ด
แท่งซีมมันซื่อๆนี่
นี่ เฮ้ยนี่พี่น้อง
ใครยังหน่อยอยู่แน่อยู่
เออเอาที่ออกเท้าเออ นี่พี่น้องเอา งามเลย เคาะเคาะเคาะ ไปไปเฮียนเฮาบัดนี้ ให้เพิ่นเบิ่งมึงเฒ่าเบิ่ง นี่พี่น้อง ปื๊ดพี่น้องนี่
แน่แน่แน่พี่น้องเนี่ย
ยกไปถึงสองมือเลย เห็นบ่พี่น้องเออ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นั่นงามๆเลยจบคลิปเด้อจ้าเด้อ จบคลิปมาหาแง่มดแดงไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้า เดี๋ยวยายจะเอาไปเห็นให้เห็นงามๆอีกคลิปที่สองเด้อจ้าเด้อยายก็สิจบคลิปมาหาแง่มดแดงไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณที่ติดตามยายมาตลอดยายรักพี่น้องเด้อจ้าสวัสดีจ้าจะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้า บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ